ลามีน ยามาล ผมมักใช้เวลาอยู่ที่สวนสาธารณะมากกว่าอยู่ที่บ้าน นั่นเป็นเพราะทุกครั้งที่ผมเดินไปตามท้องถนน ผมมักจะมีโอกาสได้เล่นฟุตบอลอยู่เสมอ ซึ่งประสบการณ์การเล่นฟุตบอลแบบนั้นจะติดตัวอยู่กับคุณไปตลอดกาล ลามีน ยามาล เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2007 สูง 180 เซนติเมตร หนัก 72 กิโลกรัม มีคุณพ่อเป็นชาวโมร็อกโก และคุณแม่เป็นชาวอิเควทอเรียลกินี อาศัยอยู่ในย่านโรคาฟอนดา เมืองมาตาโร แคว้นกาตาลุญญา ประเทศสเปน ซึ่งถือเป็นย่านผู้ใช้แรงงานและผู้อพยพต่างชาติที่มีประชากรเพียง 120,000 คน โดยหลังจากคุณพ่อและคุณแม่แยกทางกัน ตั้งแต่ลามีน ยามาลอายุได้เพียง 3 ปี คุณแม่ของเขาจึงต้องไปทำงานในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง เพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว อย่างไรก็ดีการทำงานที่ร้านอาหารดังกล่าวนี้เอง ในเวลาต่อมาได้กลายเป็นจุดเปลี่ยน ที่ทำให้ชาวโลกทำความรู้จักกับเจ้าหนูมหัศจรรย์คนใหม่ นั่นเป็นเพราะพรสวรรค์ลูกหนัง ที่อัดแน่นอยู่ในตัวลามีน ยามาลได้ถูกค้นพบในที่สุด และเนื่องจากทางบ้านมีฐานะยากจน ลามีน ยามาลจึงไม่มีโอกาสได้ไปโชว์ฝีเท้า ในการแข่งขันระดับเยาวชนอายุต่ำกว่า 17 ปี ในย่านโรคาฟอนดา ซึ่งจะทำให้มีโอกาสได้พบเจอกับบรรดาแมวมองของสโมสรใหญ่ๆในประเทศสเปนมากกว่า